ัดครับวันนี้พามาฟัง JBL แนวคอนเสิร์ต M JBL ซับ JBL เสียงกลาง JBL เสียงแหลมคอน JBL ประตูหลังนี่เสียงกลาง10นิ้วนะครับแหลมคอนประตูหน้าเสียงกลาง JBL nhu lam jb JPL, jb l hung hung đuôi, hung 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 Let me see that phone Let me slide this number to you You can catch me in the streets with my blue khakis on And my chucktail smoke แบบติดตั้งนะครับแนวเรียบหรูดูดีดูคลาสสิกโดูได้นานสวยล้ำน้ำสมัยแนวอเมริกันแบบได้เสียงดีทองนานติดตั้งจูนเสียงที่มันฐานสาตนเชิญที่ชัยนาทาวตัวจใชัยนาครับสวัสดีครับ